สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร เพียงใจนะคะ จากชั้น ปวส 1/2 โรงแรมทวิค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอวิธีการทำห่อนึ่งแคไก่ค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำห่อนึ่งแคไก่ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเขียง ครก มีด กะละมัง กระทะ แล้วก็ตะหลิว ทัพพีค่ะ ต่อไปคือวัตถุดิบที่ใช้นะคะ อันดับแรกนะคะก็คือไก่ค่ะ แนะนำให้เป็นไก่เมืองนะคะ เพราะว่าจะมีเนื้อหวานกว่าไก่พันธุ์ค่ะ แล้วก็ผักที่เก็บตามรั้วนะคะ ผักนะคะของเราก็จะมีทั้งใบชะยา ชะอม ใบเล็บคุด ยอดโกสน ตำลึง ชะอม แล้วก็ใบแคค่ะ มีใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย แล้วก็เครื่องปรุงที่ใช้นะคะ ก็จะมีรสดี ผงชูรส น้ำมัน แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการผึ่งตองนะคะ เพื่อให้เวลาที่เราห่อนะคะ ใบตองจะได้ไม่แตกค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเก็บผักตามรั้วบ้านนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะมีการขุดตะไคร้นะคะ แล้วก็เด็ดพริกค่ะ ไว้เป็นลูกโดดนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเก็บผักใบแคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเด็ดยอดชะอมค่ะ เห็นยอดใบแคข้างๆต้นชะอมสวยนะคะ ก็เลยแอบเด็ดมาอีกสักสองสามใบค่ะ และผักชนิดต่อไปนะคะ ก็คือยอดฟักทองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเก็บใบมะรุมค่ะ ตามด้วยการขุดขมิ้นนะคะ เมื่อเราหาผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการสับไก่นะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นตำน้ำพริกด้วยการใส่กระเทียมพริกแห้ง ตำให้พอละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะใส่ขมิ้นค่ะ จากนั้นใส่ตะไคร้ และตามด้วยผิวมะกรูดค่ะ จากนั้นตำให้ละเอียดแล้วก็ตามด้วยหอมแดง พอเราตำให้ละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่กะปินะคะ ตามด้วยปลาร้าและน้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำผักที่เราเก็บมานะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ โดยจะมีผักยอดโกสนนะคะ ยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองนี้นะคะ เราต้องปอกใยออกก่อนนะคะ ถึงจะมานำมารับประทานได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีใบตำลึง ยอดชะอม แล้วก็ยอดมะรุมค่ะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราไม่ควรใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นฉุนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเด็ดผักให้หมดกะละมังที่เราหามานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการก่อไฟค่ะ เมื่อเราก่อไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตั้งกระทะนะคะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปให้น้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำพริกที่เราตำนะคะ เราจะเจียวนะคะ จนน้ำพริกที่เราเจียวนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่สับของเราลงไปค่ะ จากนั้นนะคะคนให้พริกกับไก่เข้ากัน ตามด้วยการปรุงรสนะคะ โดยใส่รสดี ชูรส แล้วก็ผักที่เราเด็ดไว้ ผัดจนให้ผักนะคะสลดค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พักไว้ให้ไก่เย็นค่ะ เมื่อตอนรอไก่เย็นนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งน้ำรอค่ะ จากนั้นก็เช็ดใบตองนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังให้สะอาด จากนั้นก็ฉีกใบตองให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นก็ตัดใบตองนะคะ ตัดใบตองเราจะตัดอยู่สองขนาดนะคะ ตามรูปเลยค่ะ จะมีใบตองแผ่นเล็กแล้วก็แผ่นใหญ่นะคะ แผ่นเล็กนะคะ เราก็จะมาทำการห่อชั้นในค่ะ เมื่อเราห่อชั้นในเสร็จแล้วก็จะเอาใบตองแผ่นใหญ่มาห่อชั้นนอกตามคลิปเลยค่ะ ห่อแบบนี้ไปเรื่อยจนไก่หมดกะละมังนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำห่อนึ่งที่เราได้นะคะ มาตั้ง เราจะนึ่งไปเรื่อยจนกว่าใบตองจะเปลี่ยนสีดังคลิปค่ะ จากนั้นก็เสร็จแล้วนะคะ ห่อนึ่งไก่ของเราค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ